ผมช่างฮาร์ทนะครับ วันนี้รีวิวตัว macbook สิบหก นิ้วตัวนี้อาการมาก็คือเปิดไม่ติด เราเจอปัญหาที่ตัวเม็ด NAND หรือ harddisk เดี๋ยวเรามาวางตัวเม็ด NAND กันนะครับ เริ่มจากเม็ดแรกก่อน วิธีการวางนะครับ เราก็วางแบบนี้เลย
มีไอโฟนที่พังพังฉันเอามาที่เรานะเราซ่อมได้ มีไอ Mac หรือ macbook Pro จะพาไปโชว์ส่งมาเราซ่อมได้ เรามีความยินดีที่จะคอยให้บริการเรา ไม่ไอที่มีความชำนาญเราเชี่ยวชาญโดย
โอเคนะครับ ตอนนี้เราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ครบหมดทุกเม็ดละ จะเอาเครื่องนี้ไป restore นะครับผม macbook Pro สิบหก นิ้ว อาการที่เปิดไม่ติดนะครับ และตัว harddisk หรือ NAND มันเสียเนี่ย เอามาให้ผมเปลี่ยนให้ได้นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเสร็จแล้วลง โอ เอส เสร็จเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเสร็จก็เขียน partition โดยใช้ตัวเครื่อง พี สิบสาม เจ ซี ตัวนี้นะครับ เครื่องก็จะกลับมาใช้งานได้อย่างนี้อีกครั้งหนึ่ง ผมช่างฮาร์ดขอบคุณมากนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่อง macbook notebook หรือ iPhone iPad ก็ติดต่อผมได้นะครับ เดี๋ยวซ่อมให้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท สไมล์ไอทีเซอร์วิส ดอท คอม